พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นเย็นเดี๋ยวเขาก็ตกใจร้องไห้กลับบ้านคุณพี่ทำไงครับผมขอเพลงเหรอมีหนุ่มเมืองเพชรนะแล้วก็มีโอ้ยพับมาเยอะซะด้วยเออฮ่าผิด
เออ อะไร อะไรอะไรเขียนว่าอะไรเอาผิดด้านผิดด้าน
ผิดด้านผิดด้านผิดด้าน เบื่อแล้วเด็กดีอยากเป็นเด็กพี่มากกว่าวาซาก็เลยขอเพลงนี้มา
เพลงอะไร
Baby sit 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 Baby sit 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 Baby sit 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 Baby sit หามีชัดชัดชัดรัตรัตตาดีรัตตารัตรัตตาดีรัตตารัตรัตตาดีรัตเท่านี้ขอฟรี
ไอ้ไอ้ทางนี้ไม่เป็นไรอะไร
ท่อนเดียว
ไอ้นี่ไอ้ตอนนั้นไอ้อะไรนะท่าทองเต้น
พาทองเต้น
พอเบบี้ชักมันเต้นด้วยเมื่อกี้
เฮ้
เบบี้ชักสามชาไป
เฮ้ เบเบ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
นี่มันเต้นมันมันเต้นหน้าตีกันเองมากเลยนะเนี่ย
เออ ไอ้หนู
โอ้
ทีหลังไปไหนมึงไปกันสี่คนนี้ดีแล้วลูกทำไมทำไมมึงอย่าแยกไปเดียว
ทำไม ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นไม่รอดกลับบ้านแน่ไปด้วยกันไปด้วยกันเออไปด้วยกันโอ้ลีลา
โอ้ยลีลาลีลาแต่ละคนนี้ไม่ไม่ธรรมดาจริงนะฮะ
ไม่ธรรมดา เอายังไงหนุ่มเมืองเพชร
หนุ่มเมืองเพชรไหมไปหนุ่มเมืองเพชรนี่เพิ่งอัดลง TikTok ไปแล้วก็เป็นไวรัลขึ้นมานะคะไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีคนจำเพลงนี้ได้ไม่ใช่เพลงของหนูหรอกเป็นเพลงของพี่ชัยโยนะคะเป็นเพลงที่หนูชอบโอ้ยกีตาร์เป๊ะมากแสดงว่าเกิดทัน
พ่อเปิดให้ฟังพอดี
แหลงตายไม่ชัดน้องคงต้องเมื่อวานนี้ตั้งแต่เจอน้องเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เยอะทำไมทำไมทำไมต่ำไปเหรอหรือว่าไง
ไม่ได้ร้องร้องผิดเนื้อเอาใหม่อุตส่าห์ซ้อมมาอย่างดีเลยยืนอ่านเนื้ออยู่แท้ๆร้องผิดเนื้อดูแบบเนียนๆแหลงตายไม่ชัดเพราะพี่เพิ่งหันเมื่อวานนี้ตั้งแต่เจอน้องคนดีสาวเมืองคอนศรีธรรมราชลงรักอย่างแรงอยากจีบแก้มแดงจึงแล่งคมคัดแต่ภาษาใจพี่แรงชัดมันบอกว่ารักรักเธอรักเธอ
ทำไม
หัดจากเพลงตายเพราะไม่มีใครช่วยสั่งสอนอยากบอกว่ารักอรชรไม่รู้วิธีพี่แนงน้องเอ๋ย ฝึกเอาจากเพลงก็ว่าอยู่เพลงใจอยู่กับเธอ พอแรงได้ ก็เอาเหอะ พี่บอกรักเธอซะเลย ไอ้หนุ่มเมืองเพชร รักเธอแม้ใจ น้องยังแฟนไม้ถ้าว่ายังไม่ลองแลดูที ว่าโอ้ โอ้สาวปากใต้หนุ่มเพชรบุรีถึงบ้านเราไกลกันอย่างนี้ ก็ไกลกันที่หัวใจ แหลงตายไม่ชัดน้องคงต้องหัดให้พี่บ้างน้องคงต้องสอนพี่กรีดยาง ถ้าใจยังว่างไม่มีใคร แล้วพี่จะสอนทำนมหม้อแกงสูตรคุณยายที่เคยทำมัน หัวใจ คุณตาคนตายให้มารักกัน แล้วพี่จะสอนทำนมหม้อแกงสูตรคุณยายที่เคยทำมันหัวใจ หนุ่มเพชรเอาไว้ กับสาวเมืองคอน หนุ่มเมืองเพชรนะคะแนะนำจากด้านหน้าเวทีนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ฮะ
ฮะ คาถานารูโตะ
เออ
คุณได้ไหมคาถานารูโตะ
คาถานารูโตะบึ้จะบอกบึ้จะบา
คาถานารูโตะ
บึ้จะบอกบึ้จะบาคาถานารูโตะบึ้จะบอกบึ้จะบาคาถานารูโตะบึ้จะบอกบึ้จะบา
รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมอ่ะเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวอ่ะให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวอ่ะเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวอ่ะให้พี่ไปส่งได้ไหม
คาถานารูโตะบึ้จะบอกบึ้จะบา
คาถานารูโตะ
บึ้จะบอกบึ้จะบา
คาถานารูโตะบุญจะโบบุญจะมาคาถานารูโตะบุญจะโบบุญจะมา
โอมอปัจชเยอปัจจเชเทนะ
ยาปะ
อปัจช ยาอาปัจจทาทาเทอาปัจจเยอาปัจจเทเทอาปัจจยาอาปัจจทาทาเท
พอแล้วไอ้หนูขอฟรีพอแล้ว
อ้าว
ไม่ได้
ไม่ไม่ใช่แค่น้องติดลมนะทีเนี้ย
อะไร
กูติดลมด้วยเลย โอ้โหกำลังคาถามา
เออ
เลยอ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแกะมาไว้รอบหน้า
เอางี้ เออก่อนจะไปช่วงต่อไป
ครับผม
อ่ะอ่ะอ่ะขอขอเพลง อะไรนะอ่านอ่านแม่อะไร
อ๋อขอเพลงให้แม่ดิ
อ๋อ
อ๋อ ขอเพลงที่เกี่ยวกับคุณแม่มาให้แม่ โอ้ แล้วเราก็นะ เราชอบไงเราก็เป็นคนชอบคนรักครอบครัวด้วย ดูเนี่ยเขามาดูคอนเสิร์ตมินตานิลาก็ยัง ขอเพลงที่เกี่ยวกับแม่ ด้วยนะคะก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตจัดให้เขาสักหนึ่งท่อนก็แล้วกันเนาะนะคะเพลงนี้ มอบให้คุณพี่สุดน่ารัก คนนี้ สำหรับบทเพลงแม่ ไปไป ใส่ที่จะไม่ทำแม่ให้น้ำเต็มตาตอนนั้นนะอายุเอาไว้แล้วไม่เคยสองสองหน้าตาเท่าเท่าแท้แต่พี่แค่ที่ทั้งสองของเดิมที่เคยครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันของเดิมที่เคยครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
ยาวไป เชื่อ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 
อย่าได้ยังคนยากลงอย่ามองคนยากสองน้อง
เชื่อ ยาวไป ยาวไป
สมาระฮะระโหสมาเตสมาระโห
ยาวไป ยาวไป
สมาระฮะระโห
โอ้
ยาวไป
อะไรเอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ
อะไร
เขาขอเพลงอะไรมา เขาขอเพลงอะไรมา
อารมณ์เสียเลยเนี่ยชอบชอบ shot feel ชอบเบรกคนอื่น นี่คุณพี่รู้ไหมคะ
อ่ะ
เดี๋ยวนี้คนนั้นอะมือคีย์บอร์ดอะเขาเป็นไวรัลใน TikTok
เออ
และเขาชอบเบรกชอบ shot feel โชว์คนอื่นมากเลยคุณพี่โมโหนะเนี่ยอารมณ์เสียเลย
ไม่ใช่เบรกเขาขอ
นี่เขาขอแม่ห้างกำลังร้องให้เขาเขากำลังเต้นกำลังไลเลยกำลังสนุกสนานเลยคุณมาเบรกทำไมล่ะครับเนี่ย
อ้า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 
คนเล่นใหญ่ด้วย
ไม่ใช่เพลงไม่ห้างมันเป็นภาษาอีสานไง แล้วคุณน้องก็ร้องภาษาอินตาเดียเสมอเสมอแล้วเสมอแล้วเสมอแล้ว แล้วคนผู้ฟังเขาจะฟังคุณน้องรู้เรื่องเหรอครับ
โอ้โห ก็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  เราก็อยากจัดให้เขาทุกเพลงนั่นแหละ
แต่ว่า
เราพอดีกว่าเราไปเหนื่อยที่ร้องเพลงดีกว่าอย่ามาเหนื่อยเถียงกันเองเลยว่ะ โอ้โหนักบอลยิ่งเล่นใหญ่เข้าไปทุกวันแล้วเงอไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปขอคุณพี่ขอไปซื้อลิขสิทธิ์มาก่อนเดี๋ยวรอบหน้ามาลองให้
เออมันติดลิขสิทธิ์พี่ติดลิขสิทธิ์
คุณพี่อยากจัดให้แต่ว่ายังไม่ทันจ่ายเงินค่าลิขสิทธิ์เขาเลยนะคะ เอาทีนี้
ฮะ
ตายแล้ววันที่ได้คำตอบใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปขออนุญาตขอบคุณทางคณะ
ครับ เดี๋ยว
ผู้จัดงานนี้ก่อนเอาไหม
ขออนุญาตอ่านเพื่อความชัวร์นะคะจะได้ไม่ตกหล่นคุณพี่ได้เลยค่ะเป็นตัวแทนตัวแทน
อ่ะ พี่อ่ะ ขออนุญาตขอบคุณนะครับหลวงพ่อพระครูเกษมสาธุวัฒน์นะครับเจ้าคณะตำบลบางช้างเจ้าอาวาสวัดปรีดารามและคณะกรรมการวัดทุกท่านนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับผม อ่ะไม่ตบมือหน่อยเหรอครับพี่ โอ้ อ๋อพี่รู้แล้ว <laughs> ทำอะไรลูก
จะเป่าคาถามหารวย ดลหัวใจคนสวยให้ ไปหลง เสน่ห์ทั้งหนุ่มใหญ่หนุ่มเล็ก ทั้งพระเอกลิเก ทั้งพ่อค้า หาเบร ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ เฮ้ย
อะไรอะ ตับพลาสติกไง
อะไรเนี่ย
ก็ที่มันร้องเพลงคาถามหานิยมได้
ไอ้ไก่โอกเลยนะ
เดี๋ยวคุณร้อง
ลองดูให้เขาหน่อยนะคุณพี่นะลองดู โทษทีนะ
อะไรครับ
มันเจ็บมันเจ็บพอแล้ว
โอ้โหเตะเตะโอกเลย
เสียเวลาเวลาเขาดูโชว์เขาตั้งใจดูโชว์นะเขามาน่ะ
เออ
เอาเอาคืนไป
ยังอีกเหรอ
เอาเอาละค่ะทุกคนค่ะ
นะฮะขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับผม
ครับผมขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เดินทางมาเจอเจอกันในวันนี้นะคะวันนี้บอกเลยถ้ามีเวลายาวๆก็น่าจะอยู่ได้ถึงตีสี่เลยนะคะวันนี้ก่อนที่จะพาทุกท่านนะคะเดินทางไปถึงช่วงสุดท้ายกับพวกเรานะคะขออนุญาตร้องเพลงซึ้งๆเพลงนี้อีกสักเพลงเนาะนะคะเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นอีกเพลงหนึ่งนะคะที่ทำให้หลายคนได้มารู้จักกับผู้หญิงที่ชื่อมิวจันทิราด้วยนะคะเลยหยิบมาฝากกันในวันนี้เพราะฉะนั้นเพลงนี้หน้าเวทีร้องได้ช่วยกันร้องดังๆกันแล้วกันนะคะ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็ นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้ คำตอบ วันที่ได้คำตอบนะคะมอบให้กับทุกคนที่อยู่ด้วยกันวันนี้เลยกันแล้วกันนะคะ วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นที่มีแต่จมล้มลุกคลุกคลานวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้น เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆ